เปลี่ยนแพมเพิร์สเสร็จไว้ตูดไหลต่อ หายไปนะหมาม่าอยู่กินอะไรเนี่ย หมาม่าอยู่กินอะไรเนี่ยฮะ โอ้ย ยายจ๋าเลี้ยงหลานนะคะวันนี้ ยายจ๋าเลี้ยงหลานครับ กินตลอดเวลา เปลี่ยนแพมเพิร์สเสร็จ ออกอีก ปุ้งปุ้งเลย ปุ้งปุ้งเลย ใหญ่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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้ยชีวิตใหญ่ ชีวิตใหญ่เลี้ยงหลาน ยายจ๋าจริงๆอันนี้เขาเรียกว่ายายจ๋าเต็มตัว อะน้องนายโอ้ โอ้ยดูหน้าดิดูหน้าดิฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ไหนดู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 อันไหนดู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  โอ้ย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 มาม่ามาม่าถึงไหนแล้ว ฮะหนูไม่ได้ไปด้วยวันนี้เอาเอาเอา เอาเอาเอา เอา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 เรื่องแล้วเฮ้ย เอาเรื่องแล้วเฮ้ย ขี้แล้วก็หิว หิวแล้วก็กิน มาม่าอยู่เอานมไว้สิกี่ซองเนี่ยวันเนี้ย โห กินแล้วก็นอนเลี้ยงไม่ยากไอ้